นี่ค่ะพอเราผัดไปสักประมาณสัก4นาที 3-4 นาทีนะคะให้มันซึมเข้าเนื้อกะปิซึมเข้าเนื้อหมูสามชั้นของเราก่อนนะคะ ใส่หอมใหญ่ลงไปเลยค่ะหอมใหญ่นี่ถ้าบ้านไหนไม่ทานไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ หอมใหญ่มันสุกพร้อมสตอเลยค่ะเราใส่สตอลงไปเลยสตอของเรานี่แค่ เป็นผักแกล้มอะค่ะเพราะเราไม่ได้ผัดสตอเป็นหลักอันนี้เราผัดหมูกะปิค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบ cocofood นะคะอาหารง่ายสามารถทำทานได้เองนะคะวันก่อนมีเพื่อนบอกว่า ทำตามเมนูของเรานะคะทำง่ายๆแล้วเขาก็ทำได้จริงนะคะเขาเลยบอกว่ามันเหมือนทำง่ายๆเดี๋ยวลองทำกันดูนะคะวันนี้เราจะนำเสนออีกคลิปหนึ่งค่ะที่เป็นง่ายเหมือนกัน3ชั้นเนี่ยทำอะไรก็อร่อยค่ะอันนี้เป็นหมู3ชั้นนะคะสักประมาณ300กรัมนะคะเราล้างแล้วก็ทำความสะอาดหมูเนี่ยนะคะถ้าไม่ล้างกับน้ำเกลือก็ล้างกับน้ำส้มสายชูก็ได้ค่ะมันจะทำให้หมดเมือกนะคะแล้วมันก็จะ ผัดง่ายค่ะแล้วก็เนื้อก็จะสะอาดขึ้นนะคะเพราะช่วงนี้หมูก็มีโรคเยอะเหมือนกันเราต้องใช้ผ่านความร้อนจนถึงประมาณ60องศาหรือผัดประมาณ10นาทีเลยนะคะเพื่อที่จะให้เนื้อหมูสุกจะได้ไม่เป็นโรคหูดับนะคะแล้วก็วันก่อนคลิปก่อนเรามีสตอค่ะที่เราได้มาจากสวนนะคะเนี่ยค่ะเป็นสตอที่แบบของเราปลูกเองมันก็จะแบบมีรอยหนอนบ้างอะไรบ้างพวกนี้ค่ะแต่มันจะปลอดสารพิษนะคะช่วงนี้พยายามทานอะไรที่ปลอดสารพิษไว้หน่อยนะคะเพราะเราต้องแข็งแรงสู้โควิดค่ะ อันนี้วันนี้เราจะเป็นเมนู หมูสามชั้นผัดกะปิค่ะแต่เราใส่สตอด้วยเพราะเราสตอเหลืออยู่นิดนึงอันนี้กะปิก็ประมาณช้อนนึงนะคะอย่าลืมนะคะกะปินี้เอาไปเวฟก่อนหรือเอาไปจี่ก่อนนะคะมันจะทำให้หอมขึ้นค่ะพริกกระเทียมสับค่ะอันนี้ หอมใหญ่กับหัวหอมนะคะไปผัดกันเลยค่ะอันนี้ไม่ยากเหมือนกันค่ะทำง่ายๆนะคะลองดูค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยนะคะ ขั้นแรกเราจะพยายามเอาด้วยความที่เป็นหมูสามชั้นนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเยอะเราก็เลยจะผัดสามชั้นกับน้ำมันก่อนเพื่อที่จะรีดน้ำมันมันออกมาก่อนนะคะแต่ถ้าใครมีกระทะเทฟลอนนะคะใช้เอาไปจี่กับกระทะเทฟลอนก่อนก็ได้ค่ะ แต่ถ้าไม่มันก็ไม่อร่อยนะคะสามชั้นค่ะ คั่วหมูสามชั้นก่อนเลยนะคะยังไม่ต้องใส่พริกกระเทียมอะไรเลยค่ะเราคั่วให้หมูสามชั้นเนี่ย สุกสักประมาณ 70%ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยผัดเพราะว่าสามชั้นนี้เราหั่นชิ้นใหญ่หน่อยจะได้กัดเป็นชิ้นเป็นคำหน่อยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราได้เทน้ำมันมันออกแล้วเราค่อยผัดนะคะไม่งั้นมันจะมันเกินไปเลี่ยนเกินไปค่ะ ไฟกลางๆนะคะคั่วไปก่อนเลย นี่นะคะถ้าเราผัดมาสัก 2-3 นาทีแล้วค่ะเนื้อหมูก็จะสุกประมาณ 70% นะคะหมูสามชั้นนี่เวลาผัดเราต้องหั่นให้เป็น หนานิดนึงค่ะไม่ต้องหั่นบางมากไม่งั้นมันจะเวลาเคี้ยวแล้วมันจะไม่อร่อยค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วเราตักหมูพักไว้ก่อนเลยนะคะ เราจะได้เอาน้ำมันมันออกค่ะ นี่เราเหลือน้ำมันไว้ไม่เยอะนะคะแล้วเราก็ใส่พริกกับ กระเทียมลงไปเลยค่ะ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะคะถ้าไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เยอะเลยค่ะลดลงได้ตามส่วนเลยค่ะ เช่นเคยเลยนะคะถ้าเราไม่อยากให้มันมากเราใช้น้ำช่วยค่ะ ผัดพริกกับกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ ถ้าทำให้เด็กทานก็ไม่ต้องใส่พริกค่ะใส่แค่กระเทียมแล้วก็กะปิแล้วก็ผัดได้เลยค่ะ พอพริกกระเทียมเราเริ่มหอมนะคะใส่กะปิที่เรา เวฟไว้หรือที่จี่ไว้ได้เลยค่ะกะปินี่แค่สักประมาณช้อนเดียวเองค่ะ ค่ะ หมูสามชั้นเราหนาหน่อยนะคะอันนี้เราปรุงรสก่อนได้เลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะผัดหมูสามชั้นเข้าไป น้ำตาลอันนี้เราใส่สัก1ช้อนโต๊ะเลยค่ะเพราะว่ารสกะปิมันเค็มนะคะเราจะได้ตัดหวานค่ะ ถ้าใครมีน้ำตาลปี๊บใส่น้ำตาลปี๊บได้นะคะซีอิ๊วขาวสักช้อนเดียวพอค่ะเพราะกะปิเราเค็มอยู่แล้วค่ะ น้ำมันหอยช้อนหนึ่งพอค่ะ เสร็จแล้วเราใส่เนื้อหมูไว้เลยค่ะ หมูผัดกะปิของเราจะได้เข้าเนื้อนะคะ ไฟไม่ต้องแรงนะคะไฟกลางๆเลยค่ะผัดไปคนไปเลยนะคะให้กะปิเราซึมเข้าเนื้อก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยเติม นี่ค่ะพอเราผัดไปสักประมาณสัก4นาที 3-4 นาทีนะคะให้มันซึมเข้าเนื้อกะปิซึมเข้าเนื้อหมูสามชั้นของเราก่อนนะคะ ใส่หอมใหญ่ลงไปเลยค่ะหอมใหญ่นี่ถ้าบ้านไหนไม่ทานไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ หอมใหญ่มันสุกพร้อมสตอเลยค่ะเราใส่สตอลงไปเลยสตอของเรานี่แค่ เป็นผักแกล้มอะค่ะเพราะเราไม่ได้ผัดสตอเป็นหลักอันนี้เราผัดหมูกะปิค่ะ คลุกเลยค่ะกะปิเราจะซึมเข้าหมูสามชั้นเลยนะคะ ถ้าชอบกินสตอนิ่มๆนะคะเราก็ผัดนานหน่อยค่ะแต่ถ้าเราชอบกินสตอกรอบๆก็เตรียมยกได้เลยค่ะเพราะหมูเราเนี่ยสุกอยู่แล้วแล้วเราก็ให้ซึมเข้าเนื้อกับตัวกะปิ ของเราแล้วค่ะ ใช้เวลาผัดไม่นานนะคะ นี่เราจะคั่วแห้งๆสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวก่อนยกนะคะเราจะมีเทคนิคเล็กๆเพื่อจะให้รสหวานมันติดลิ้นอยู่เพราะหมูสามชั้นเนี่ยต้องออกรสหวานหน่อยค่ะเราจะโรยน้ำตาลทรายเพิ่มไปอีกสักประมาณ1ช้อนชาค่ะตอนแรกเราเติมไปแค่1ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อที่เราจะเอามาโรยตอนหลังสัก1ช้อนชาค่ะ นี่ค่ะ มันจะทำให้หมูเราจะติดรสหวานปลาแรมปลาแรมนิดๆนะคะ นี่ค่ะพอทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะโรยต้นหอมลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะหมูสามชั้นเด้งๆเลยค่ะเนื้อหมู นี่ค่ะนิ่มๆซึมเข้าเนื้อเลยค่ะ หมูสามชั้นต้องผัดให้สุกนะคะแต่ว่าต้องไม่ผัดให้แข็งค่ะ เพราะว่าอันนี้เรากินผัดเราไม่ได้กินเป็นหมูกรอบ นี่ค่ะจะนุ่มๆเลยนะคะเนื้อหมู นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะง่ายไหมคะจัดจานได้เลยจ้า เสร็จแล้วค่ะสามชั้นผัดกะปิของเรานะคะนี่ค่ะสามชั้นนุ่มๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ ลองทำกันดูนะคะไม่ยากค่ะลองหัดทำเลยแล้วทำบ่อยๆแล้วเราจะเก่งขึ้นนะคะทำกับข้าวไม่มีผิดถูกนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามค่ะอย่าลืมลองทำกันนะคะสามชั้นผัดกะปิจ้าขอบคุณค่ะ
คิดซะว่านิ้วของพวกเรา